เรามาถึงที่ บริษัท Yamaha Motor นะครับ Corporation นะครับ โดยที่เป็นสำนักงานใหญ่นะครับของ Yamaha ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอการเคลื่อนพลเข้าสู่ Yamaha Motor นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับที่สำนักงานใหญ่เลยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับ โดยที่ บริษัท Yamaha Motor เนี่ยอยู่ที่เมืองอิวาตะครับ เราเดินเข้าไปเลยนะครับ
ก็มีชิซุกะ
ได้รับการต้อนรับนะครับจาก ได้มีโอกาสได้ มีชมนะครับเรื่องของนวัตกรรมของ Yamaha นะครับต่างๆนะครับที่จากอดีตจนปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือ Yamaha Community นะครับ Yamaha Community นะครับซึ่งเป็นจุดที่ไว้คอยต้อนรับบรรดาแขกต่างๆที่มาเยี่ยมเยียน Yamaha นะครับ นี่เราจะพาเดินชมนะครับรถรุ่นต่างๆของ Yamaha นะครับจาก อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ครับในปี 2016 นะครับ ก็อาจจะไม่เรียงปีนะครับอาจจะตามตำแหน่งที่รถจอดอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น SSR นะครับรุ่นต่างๆนะครับทั้งตัว ที่วางขายแล้วก็ที่ตกแต่งนะครับ มาตรงโซนนี้นะครับก็จะเป็นยานยนต์4ล้อนะครับ ที่ Yamaha เองก็ได้มีการพัฒนานะครับ จนเป็นยานยนต์สไตล์ มีทั้งรถ สไตล์ เรียกว่า Adventure นะครับรวมทั้งรถสปอร์ตนะครับ ที่พัฒนาร่วมกับทางโตโยต้านะครับ นี่คือ Lexus นะครับ LFA นะครับปี 2010 Toyota 2000 GT นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนมอเตอร์ไซค์ล้วนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นโซนที่เป็นการพัฒนาร่วมกันนะครับ แน่นอนว่าที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่คือ ความภาคภูมิใจนะครับ อันนี้คือรถ snowmobile นะครับ snowmobile ของ Yamaha เอาไว้ขับขี่บนหิมะนะครับ หลายท่านอาจจะ เคยเห็นมาแล้วนะครับ ในตาม เวลาที่ Yamaha เอง มี การ มีภาพต่างๆก็จะเห็นว่า snowmobile ของ Yamaha ก็เป็นหนึ่ง เครื่องยนต์ที่เป็นยานยนต์ที่มีความแรงนะครับ คือรถแข่ง MotoGP นะครับ Yamaha YZR M1 นะครับของ Alex Rins นะครับและ Fabio Quartararo นะครับ ที่ลงทำการแข่งขัน MotoGP อยู่ในขณะนี้ รวมทั้ง รถของ แจ็คมิลเลอร์และมิเกลโอลิเวรานะครับ ใน ทีมพีมาพาแม็กนะครับ และผมก็เห็นนะครับรถแข่งนะครับ ที่เป็นสุดยอดขวัญใจนะครับของแฟนๆทั่วโลกนั่นก็คือ M1 ของวาเลนติโน รอสซี่นะครับ ไปดู M1 ของรอสซี่ก่อนนะครับ คงยังจำกันได้นะครับคันนี้นะครับ เป็นขวัญใจนะครับที่คว้าชัยชนะนะครับมาอย่างมากมาย คันนี้เนี่ยเป็น Movistar ด้วยนะครับทีม Movistar Yamaha MotoGP นะครับ โดยสัญลักษณ์ของ ตัว M ที่อยู่บน fairing นะครับ หลายคนที่ เป็นแฟนๆ MotoGP ก็จะย่อมรู้ดีนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นขวัญใจของหลายๆคนที่คว้าชัยชนะ ในรายการ MotoGP นะครับ ถัดมานะครับก็คือสไตล์ ก็คือ XVL 900 นะครับ เป็น Touring นะครับ ขนาด Big Bike นะครับ เครื่องแน่นอนว่าเป็น 4 สูบ V นะครับ พร้อมความ Grand Cruiser ขนาดหรูสุดหรูของ Yamaha นะครับ ก็เรียกว่าเป็น รถที่หาดูยากนะครับ Yamaha เอามาจัดโชว์นะครับ เราเลาะมาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ คันนี้เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ รถคันนี้นะครับผมไม่เคยเห็นเลยนะครับมอโปร2นะครับ ปี 1991 นะครับ โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับคันนี้ เป็นอีกหนึ่งรถนะครับที่ Yamaha พัฒนาขึ้นมานะครับเรียกว่า สวยงามดีนะครับ ก็เรียกว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยก็ได้เห็นรถ ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นบนถนนเมืองไทยนะครับคันต่อมานะครับก็คือ XSV1 นะครับ ซากุระนะครับ รถแน่นอนว่าสูบ V อยู่แล้วนะครับคันนี้ เป็นสูบ V สีทองบอลที่หัวสวยงามมากครับ เบาะนี่เป็น ลายทูโทนนะครับสวยงามนะครับ โอ้โหดีไซน์สวยงามมาก เป็นอีกหนึ่งรถที่โหหาดูได้ยากมากนะครับ ถ้าเราไม่ได้มาที่ Communication Hall แห่งนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ คันต่อมานะครับ XTW 250ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีของ Yamaha นะครับ มีพัดลมระบายความร้อน ที่เครื่องยนต์ด้วยนะครับ โอ้สวยมากนะครับ นี่คันนี้ครับมอเตอร์รอยนะครับมอเตอร์รอย2นะครับ เป็นมอเตอร์รอยปี 2023 นะครับก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วเองครับเห็นว่ามอเตอร์รอยเองก็มีการพัฒนานะครับจากตัวแรกมาเป็นตัวที่2นะครับ เราสามารถที่จะ ควบคุม control นะครับด้วยจิตวิญญาณของ ความเร็วนะครับ คันต่อมาตรงนี้นะครับอ๋อ R1 นะครับ เป็นรถที่ ถูกพัฒนาขึ้นมาเมื่อปี 2016 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ สามารถสร้างตำนานให้กับ Yamaha มา ได้อย่างมากมายนะครับเริ่มทั้งเฟรม และเสื้อสูบแบบเรียง นะครับ ผมเดินไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับอ๋อนี่ MT-09 นะครับเป็นเฟรม ของ MT-09 นะครับ เรียกผมเดินไล่เรียงมานะครับไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นรุ่นไหนอะไร คันไหนอะไรยังไงนะอันนี้เป็นเสื้อเป็นลูกสูบนะครับ ลูกสูบของรถรุ่นต่างๆของ Yamaha นะครับ โอ้โหนี่ผม พาชม ลูกสูบ ต่างๆของ Yamaha รุ่นต่างๆนะครับ และนี่นะครับก็คือ เครื่องยนต์ของ Yamaha YA1 นะครับเป็นเครื่องยนต์เครื่องนิดเดียวเองนะครับ ลูกสูบก็เล็กนิดเดียวเองครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับสมัยก่อนเป็นคาร์บูเรเตอร์คันสตาร์ทเท้านะครับ โซ่ด้วยมีโซ่ โซ่ราวลิ้นไหมใช่ไหม ครับนี่คือ ตัวเครื่องยนต์ของ Yamaha YA1 นะครับ คันเนี่ยเป็นรถ น่าเป็น EV เนาะรถ EV ของ Yamaha นะครับ ก็น่าจะเป็นรถเมื่อสองปีที่แล้วได้เพราะว่ากระแสรถ EV เนี่ยก็เริ่มเข้ามานะครับก็ Yamaha เองก็มีการพัฒนารถ EV ขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยดูเหมือนคราวงานโตเกียวมอเตอร์โชว์หรืองานโชว์ในที่ญี่ปุ่นนี่แหละ ก็เคยนำรถรุ่นนี้ออกมาโชว์อยู่นะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับ เป็นPWX3 นะครับเครื่องยนต์นะครับขนาดเล็กนะครับ น่าจะเป็นของจักรยานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นเครื่องยนต์ของ MT-07 นะครับ มาดูไส้ในข้างในของ MT-07 กันนะครับ เราไลฟ์กันยาวๆนะครับ พาชมกันยาวๆไปเลยนะครับนี่คือเครื่องยนต์นะครับ800 cc M Yamaha M1 ยุคสมัยนั้นเนี่ยเครื่องยนต์อยู่ยุคนึงเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องยนต์ขนาด800 cc นะครับ4จังหวะนะครับสูบเรียง ของ M1 ที่เคยคว้าแชมป์โลก MotoGP มาแล้วนะครับ แน่นอนว่า คนที่ขับขี่รถเครื่องยนต์คันนี้นะครับหนีไม่พ้นนะครับ วาเลนติโน รอสซี่และฮอร์เก โลเรนโซนะครับ ถัดมานะครับเป็นโอ้โหนี่เลยครับ ระบบเทคโนโลยี YAMT นะครับเกียร์ automatic นะครับ ถัดมาคันนี้นะครับเป็นน่าจะเป็น เครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องยนต์เลยของ LR GUE นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น เครื่องยนต์อเนกประสงค์ของ Yamaha เรียกว่า Yamaha เองก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ นี่ผมนำยาวมาตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปตรง ด้านอีกด้านหนึ่งที่มีโชว์รถเนี่ยก็จะมีรถ เป็นโดรนนะครับโดรนแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะครับ ด้านบนเป็น เฮลิคอปเตอร์ โดรนนะครับเป็น เฮลิคอปเตอร์โดรนนะครับ อันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นรถที่มาช่วยเติมเต็มนะครับ ความรวดเร็ว ในการขับขี่ให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งวีลแชร์นะครับ วีลแชร์ไฟฟ้านะครับอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกหลาย ๆ อย่างให้กับ ผู้ที่ ทุพพลภาพนะครับ ก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนตัวเองไปไหนได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอันนี้ผม มาในส่วนของ รถ automatic นะครับ แน่นอน คันที่เห็นอยู่ตรงนี้ Yamaha จริงๆก็ Grand Filano นะครับ
แล้วก็ปิดท้ายที่คันนี้นะครับ
Grand Filano Hybrid มะ
คือ
อันนี้ไหมนะ
Grand Filano นะครับ หรือว่า
ใช่
ชื่อที่นี่ก็คือ Nossa Grande นะครับ เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็คือภาพรวมของ line up
รถที่วางอยู่ที่มีจำหน่ายอยู่ที่เมืองไทยนะครับ Yamaha Grand Filano นะครับ ถัดมาคันนี้ก็คือ YC 110 D4 นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นรถสไตล์จากประเทศมาเลเซียมั้ยอินโดนีเซีย แล้วก็อินเดียนะครับ เพราะอินเดียเองก็นิยมรถสไตล์แบบนี้นะครับ ถัดมาคันนี้คือ XC 115F นะครับ เป็น automatic scooter นะครับ ก็คงมีจำหน่ายในแถบอินเดีย อินโดนีเซียอะไรประมาณนั้นนะครับ รวมทั้ง คันนี้ด้วยนะครับ LNB 125 นะครับ ยังมี ละม้ายคล้ายคลึงนะครับ เรื่องของการดีไซน์คล้ายๆกับ Grand Filano Hybrid ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการปรับโฉมนิดหน่อยนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ LCG 125D นะครับ ผมว่าเป็นสกูตเตอร์สปอร์ตนะครับ น่าจะมาจำหน่ายอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ดีไซน์ออกแนวสปอร์ตแบบเต็มตัวเลยนะครับ ให้ผู้ขับขี่ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตอย่างชัดเจนนะครับ รวมทั้งซูม่านะครับ GQX 125cc แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ 125cc นะครับ แต่มาใน สไตล์สมบุกสมบัน ผมว่าเข้าไปขี่ใน ตามป่าเขาหรือ ไร่นาที่ มีฝุ่นมีอะไรเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่ เป็นรถที่เราไม่เคยเห็นในตลาดในบ้านเรานะครับ และคันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ ก็ใน มาวางจำน่าจะวางจำหน่ายอยู่ในแถบอินเดียทาง อินโดนีเซียนะครับ FZN 150 DA นะครับ คันนี้นะครับเป็น E01 หรอ ใช่ E01 เป็นลาย 2024 MotoGP นะครับ ลายก็แปลกตาดีนะครับ ความสวยงามที่แปลกตาดี แน่นอนว่าเป็น Fabio Quartararo นะครับ ดีไซน์ผสมผสานกันนะครับ ให้มีความสวยงามสไตล์ที่มัน น่ารักแต่ว่าแฝงด้วยความดุดันนะครับ ลากกันยาวๆเลยครับทริปนี้คลิปนี้ครับ กับรถนี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปปิดท้ายกับอีก คันนี้เลยนะครับ MT-09 นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันแรกๆนะครับที่ อ๋อเวอร์ชัน2024 เหรอ อ๋อ MT-09 2024 โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นะครับ อันนี้ Tracer 9 นะครับ GT Plus นะครับ อ๋ออย่างที่เราเห็นใน บ้านเราก็มีวางโชว์อยู่ครับ MT-10 SP นะครับ ก็ แน่นอนว่าตัวนี้ก็สำหรับชาวบิ๊กไบค์ก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าถึงเรื่องของความ เป็น MT แล้วก็มีความดุดันนะครับ ต่อมาก็คือ YZ 450F นะครับ รถมอเตอร์คอร์สนะครับ ไว้แข่งชิงแชมป์โลกนะครับ ชิงแชมป์ยุโรปรวมทั้งชิงแชมป์ต่างๆนะครับรถเรียกว่าตอบโจทย์ของ Yamaha มีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ แน่นอนว่ารถ 3 เรียกว่ารถ T-City นะครับ รถ 3 ล้อนะครับ 2 ล้อคู่หน้านะครับ เรื่องรถ 2 ล้อคู่หน้า T-City 300 นะครับ มีการออกแบบขึ้นมา ที่มีความดุดันบึกบึนนะครับ มากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับในเรื่องของสมรรถนะนะครับ และ XMAX 300 ที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความยอดนิยมใน XMAX ในประเทศไทยนะครับ ถัดมาคันนี้เป็น GQR 125cc นะครับ มีรูปละไม้ทรงคล้ายๆกับ GT นะครับ GT 125 อยู่บ้างนะครับคันนี้ก็สวยนะมีความเป็นรถ automatic ขนาดเล็กนะครับ แฝงไปด้วยความดุดันนะครับ ความเป็นสปอร์ตนิดๆนะครับ คันนี้นะครับคันต่อมา AX 1 ป่ะ AX 1 SZ นะครับ 125cc นะครับ และ Vino นะครับรถขนาด 50cc นะครับ เรียกว่ามาที่ community ของ Yamaha แล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นรถที่มันหลากหลายนะครับในรถที่เราไม่เคยเห็นในบ้านเราด้วย แล้วก็มีเป็นรถที่มีวางจำหน่ายอยู่ทั่วโลกนะครับ ที่ Yamaha มันมีวางจำหน่ายอยู่ทั่วโลก อันนี้เป็นจากรถจักรยานนะครับอันนี้มาเป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับเทเลเน่นะครับเทเลเน่700นะครับ ที่เคยเห็นอยู่ในบ้านเรานะครับ คันนี้นะครับ Yamaha YZF R25 นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้า 25 เนี่ยก็จะวางอยู่ในทางที่ในประเทศญี่ปุ่นเองนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะต้องเป็น R3 นะครับ แต่คันนี้เป็น R25 YZF R7 นะครับ ถัดมาคันนี้นะครับ R1 นะครับ R1 ปี 2020 นะครับ เรียกว่ารถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเอามาจอด อันนี้ R1M นะครับ Yamaha R1M คันนี้นะครับ XSR 900 GP นะครับ เป็น รถที่ถูก ตกแต่ง มาในรูปแบบของ GP ในของรถกลางปีนะครับในอดีต สไตล์อะไรนะของรถ Kenny Roberts นะครับหรือ เวเรนี่อะไรประมาณนั้นนะครับก็ดีไซน์ให้ออกมาเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยเครื่องยนต์ที่เป็นปัจจุบันนะครับวางจำหน่ายเมื่อปี 2024 นะครับ และคันนี้นะครับ Yamaha YZF R9 นะครับ รถ ซุปเปอร์สปอร์ต ดีกรีแชมป์โลกซุปเปอร์สปอร์ต ในรายการ World Superbike นะครับรายการชิงแชมป์โลก โดยในปีนี้ R9 ก็ได้ แชมป์โลกนะครับ และเป็นรถที่มาแทน Yamaha R6 นะครับแล้วก็ลงทำการแข่งขันในรายการ World Superbike เนี่ยก็สามารถ คว้าชัยชนะจนได้แชมป์โลกนะครับ ผู้ขับขี่ก็คือสเตฟานโน แมนซีนะครับ และนี่อีกคืออีกหนึ่งของยุทธกรรมของ Yamaha นั่นก็คือ เปียโนครับเปียโน Yamaha นะครับเครื่องดนตรี Yamaha นะครับ ถัดมาด้านนี้เนี่ยเป็น เรื่องของ Plaza Shop นะครับ Yamaha ก็จะมีเครื่องแต่งกายหมวกกันน็อกเสื้อผ้าต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ใครที่เป็นแฟน Yamaha เนี่ย ก็สามารถที่จะมาเป็นเจ้าของได้นะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับสะสมรถนะครับใน อดีตในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะ มาซื้อนะครับ รูปเหล่านี้นะไปติด อยู่ที่บ้านได้นะครับ เราไปเดินเข้าไปดูในช็อปใน Plaza Shop นิดนึง นะครับว่ายามาฮ่าที่นี่มีขายอะไรกันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับตรงนี้ก่อนเลย นี่รถทามิยานะครับ อaccessory ต่างๆนะครับ กระบอกน้ำแก้วกาแฟนะครับเสื้อ ต่างๆมากมายนะครับก็เรียกว่ามีครบครันนะครับสำหรับผู้ที่ เป็นแฟนของ Yamaha ก็สามารถที่จะ เป็นเจ้าของแล้วก็ มีให้เลือกเป็น ไว้ สวมใส่กันนะครับ มีเสื้อแจ็คเก็ตหมวกแก๊ปนะครับตุ๊กตาใบพวงกุญแจนะครับ ก็เรียกว่าครบครันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จัด โชว์นะครับใน ส่วนของ Yamaha Community Plaza นะครับ ที่ Yamaha Motor ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในการจัดแสดงในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับที่ ได้เชิญผมมาร่วมทริปในครั้งนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Motobikeworld Mag นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ